สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจ Fortuner MU-X มือ2นะฮะวันนี้นะครับผมนะครับเป็นวันอังคารที่ 27 นะฮะก็ 28 นะประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตรับรถ Fortuner ครับนะฮะประมาณ 8 คันให้พี่ได้รับชม บอกเลยว่าโซนเนี้ยนะฮะเป็นโซนจอดรถพร้อมขายนะครับ มีในเรื่องของรถนะครับที่ราคา Fortuner นะ ราคาประมาณ 200,000 กว่าด้วยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตให้ทุกคัน ผมมีนะครับ TRD Sportivo ปี 19 ครับ มี Legender ปี 21 ครับ มี Legender ขับ 4 ฮะ ปี 20 21 ก็เช่นกัน สีขาวมุก หลังคาดำ สีดำ ผมมีหมดเลยนะครับ พี่ท่านใดที่มองหานะครับ Fortuner นะครับ ผมรวบรวมให้แล้วนะครับ ผมมี Leader ผมมี 2.4V นะครับ มีเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ที่ติดแก๊สมาให้แล้วในราคา 200,000 เอาไปใช้งานได้นะครับ พี่ท่านใดที่สนใจนะครับ ดูให้จบเลยนะครับ ผมนะครับหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ 0825713369 นะฮะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ ก่อนที่จะเข้ามาดูรถนะพี่นะ ผมจะแนะนำลูกค้าผมทุกคนเลยนะฮะหยิบมือถือกดไลน์มานะครับ ขอแผนที่กับผมนะฮะเดี๋ยวผมส่งแผนที่ให้ แต่ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางนะครับเขาอาจจะเอาเบอร์พี่เนี่ยโยนให้กับเซลล์ท่านอื่นที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถจริงอย่างผมก็ได้ อย่างเช่นตัวผมเนี่ยนะครับรีวิวทุกวันนะฮะจะรู้จริงแน่นอนครับ สนใจนะครับก็หยิบมือถือกดเบอร์ผมได้เลยนะ 0825713369 ผมปานเพชรยนต์ครับ ดูแลเองนะฮะตั้งแต่จองจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถถึงมือท่าน จัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 2.39 เริ่มต้นที่ 4 ปีนะสูงสุด 3.89 หมดสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะฮะเรามาดูในเรื่องของรถตรงนี้กันนะฮะโซนนี้กันนะฮะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่200,000 กว่านะครับ แล้วก็ราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ1,170,000นะฮะคันแรกนะคันนี้นะครับผมนำเสนอเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว TRD Sport ครับได้เป็นโฉมหน้าปาโดนะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าเขาไปคนเก่าฮะเขาเปลี่ยนกระจังหน้ามาให้นะครับ ใส่หน้าปาโดมาให้แบบนี้เลยค่อนข้างสวย ทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ ได้เป็นสีขาวมุกหลังคาดำตัวนี้ท็อปสุดตารางนะฮะเป็น 2.8 TRD Sportivo ครับ แล้วก็ได้ขับเคลื่อน 4 ล้อ ป้ายแดงขาย1.8 ล้านแต่เพชรยนต์ขายถูกมากครับ 999,000 บาทครับนะฮะเลขไมล์อยู่ประมาณ120,000เท่านั้นเองนะฮะยังน้อยอยู่นะครับ ได้รถปี 2019 ฟังก์ชันครบนะครับ ในเรื่องของฝากระโปรงหน้าครับ สีบางเดิมนะฮะไม่มีบุบนะ นี่สวยจริงนะครับ แล้วก็ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนมาให้แล้วนะครับ หน้าปาโดสวยๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ คือมันไม่ได้แบบเป็นแบบ ไม่สวย มันไม่ได้เป็นแบบเบาๆกระหลงโป้งอะไรนะ ผมว่าค่อนข้างดีครับนี่ นะฮะค่อนข้างวัสดุครับมีในเรื่องของสแตนมีในเรื่องของคิ้วโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะค่อนข้างดีค่อนข้างสวยนะฮะก็ลงตัวอยู่ถ้าแต่งแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้โคมไฟหน้าเนี่ยใสปิ๊งเลยนะครับใสปิ๊งนะฮะไม่มีในเรื่องของ แตกหรือร้าวหรือไอน้ำเข้า จุดเชื่อมต่อด้านข้างนะฮะแนบชิดเลยนะสำหรับตัวนี้ไม่อ้าออกนะครับแล้วก็โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะชัดเจนเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีรัดยิ้มนะครับได้ยางมิชลินมาให้แล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูยางนะตัวนี้นะครับในเรื่องของยางครับปี 2024 ครับยางปีใหม่มากสังเกตดูนะครับนี่ยางปี 24 นะและยางแบรนด์หลักครับมิชลินเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะฮะตัวหนามเนี่ยยังอยู่อยู่เลยนะฮะบ่งบอกถึงการที่ว่าใช้รถน้อยนะครับตั้งแต่เปลี่ยนยางมาน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วได้แม็กเป็น TRD Sportivo แบบนี้ครับได้ในเรื่องของโลโก้ TRD ตรงกลางครับ two-tone ปัดเงานะฮะยางเนี่ยนะฮะค่อนข้างใหม่ถ้าได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยนะสำหรับตัวนี้โป่งซุ้มล้อสวยๆครับแล้วก็บันไดด้านข้างครับมีให้แล้วนะเหลี่ยมสันคมด้านข้างไม่มีบุบเลยกระจกมองข้างคันนี้ครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยกันศาสตร์มีให้รอบคันครับพี่คันนี้ไปนี่คือคุ้มมากนะครับแล้วก็โลโก้โตโยต้าชัดเจนเห็นไหมนะครับเป็นตัวกระจกนะสำหรับตัวนี้กระจกเดิมไม่แตกภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมต่อให้ใหม่นะครับบนหลังคาครับไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ผมรีวิวเดี่ยวแยกไว้แล้วนะใครที่อยากได้รีวิวเต็มๆแบบละเอียดยิบประมาณ10กว่านาทีเนี่ยพี่ย้อนดูคลิปผมได้นะครับแล้วก็ rack หลังคาเป็นแบบ built-in ฮะแบบ built-in นะตัวนี้รถล็อกอยู่นะเช้าๆแบบนี้เนาะผมมาช่วงประมาณ ที่เนี่ยเปิดอยู่ประมาณ9โมงแต่ผมมาประมาณ8โมงนะพี่นะครับแล้วก็กระจกบานข้างเนี่ยนะครับดูจากภายนอกก็รู้แล้วว่ารถไม่เคยชนหนักมากระจกยังเดิมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของช่องไฟต่างๆนะเห็นไหมรูช่องไฟต่างๆขนาดเท่ากันหมดนี่คือการยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแล้วก็ดูที่กระจกปกติแล้วช่างดูรถนะฮะคนที่เขาดูรถว่าเดิมหรือไม่เดิมเนี่ยเขาดูจากภายนอกนะฮะแล้วก็มาลองเปิดปิดประตูเท่านั้นเขารู้เลยนะฮะไม่ต้องไปแกะนู่นแกะนี่นะแต่ว่าเพื่อความสบายใจเนาะเวลาที่ผมรีวิวแยกเนี่ยรีวิวเดี่ยวนะผมจะแกะพวกเม็ดองเม็ดอาร์คให้พี่ดูนะว่ามันอยู่ครบไหมนะครับมือเปิดประตูครับเป็นโครเมียมนะแล้วมีเบ้ามือเปิดให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ ฮะมีในเรื่องของโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะฮะทุกบานเลยนะกระจกแม้แต่บานที่มันเป็นมุมอับแบบนี้นะครับนี่ก็แท้นะครับขอฝาครอบนะฝาครอบก็คือฝาครอบถังเปิดน้ำมันนะครับล้อแม็กด้านนี้ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้านะฮะแล้วก็บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin เป็นสีดำนะฮะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ครับไฟเบรกดวงที่3มีให้ครบครับที่ปัดน้ำฝนมีมาให้และตรงนี้คุณดูนะครับนี่คือโลโก้โตโยต้านะครับโลโก้โตโยต้าแต่ตรงนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะแต่ว่าเขาน่าจะถูออกเดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวถูให้อีกรอบหนึ่งนะครับในเรื่องของไฟท้ายเป็นแบบ light guiding มาให้แล้วนะเส้นสายต่างๆประมาณนี้นะครับเป็นไฟ Light Guiding นะฮะเป็นไฟ LED Light Guiding นะฮะแล้วก็คาดเอวด้วยคำว่า Fortuner ที่เป็นสีแดงตัวนี้น่าจะชุดครอบมานะถอดออกก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับโลโก้ 2.8 ครับโลโก้ TRD โลโก้ Sigma 4 ครับแล้วก็มีในเรื่องของ scuff plate ด้านท้ายนะครับมีไฟเขาเรียกไฟทับทิม 2 จุดยางอะไหล่ครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะสังเกตดูนะนี่ไม่มีสนิมขึ้นเลยนะครับคันนี้พร้อมใช้จริงๆครับไมล์120,000คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 17,000 ประมาณนี้นะครับ 17,000 จุดเชื่อมต่อด้านหลังฮะแนบชิดนะฮะโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบนะครับได้ในเรื่องของนะฮะโลโก้โตโยต้ามาให้แล้วชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เช่นเดียวกันนะฮะเห็นไหมเดิมทุกจุดนะครับต้องเรียกได้ว่าเดิมทุกจุดนะฮะรวมถึงนี่เห็นไหมครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับกันศาสตร์มีให้นะฮะนี่ เห็นไหมครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะฮะไม่มีปีนฟุตบาทมาแน่นอนนี่คือตัว Fortuner 2.8 TRD Sportivo ครับถ้าเป็นตอนนั้นก็ท็อปสุดตารางขายที่1.8 ล้านเพชรยนต์ตั้งขายที่ 999,000 บาทถือว่าราคาดีราคาถูกนะครับเลขไมล์120,000ครับฟรีดาวน์ผ่อน 17,000 นิดๆนะฮะสนใจรีบทักมานะรับรองว่าคันนี้เหลือแค่ TRD เหลือคันเดียวนะฮะมันจริงๆมันหมดไปแล้วแต่ว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็เลยเอามาถ่ายพี่ได้รับชมนะครับทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนกรุงเทพให้ด้วยนะ สนใจรีบทักมานะครับคันที่2ครับเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น Legender 2.8 นะฮะขับเคลื่อน4ล้อป้ายแดงก็1.8 ล้านเหมือนกันนะแต่เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 1,170,000 บาทเพราะว่ารถยังปีใหม่อยู่นะฮะภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้เลขไมล์ 100,000 กิโลเท่านั้นปี 2021 อันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 19,000 ประมาณนี้นะฮะสภาพสวยครับสีขาวมุกหลังคาดำเดิมทุกจุดครับแม็กขนาดได้20 นิ้วมาแม็กก็นะฮะเป็น two-tone ปัดเงานะครับในเรื่องของ ยางเนาะยางตัวนี้ได้เป็นดันลอปนะพี่นะและที่สำคัญยางปี 2025 นะครับยังปีใหม่อยู่นะครับดอกยางลึกๆเลยนะฮะและยางดันลอปเป็นยางแบรนด์หลักด้วยนะจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดเซ็นเซอร์มีให้รอบคันกล้อง360องศามีมาให้นี่คือความโดดเด่นของตัว Legender นะครับแล้วก็มีด้านข้างก็คือจะมีตัว Leader อีกตัวหนึ่งนะฮะ Leader ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่1,050,000ไมล์แค่ 50,000 นะฮะคันนี้เพิ่งหลุดจองมาความสวยของคันนี้ก็คือที่มันแตกต่างจากตัวอื่นเนาะมันจะมีในเรื่องของสเกิร์ตด้านหน้ากับสเกิร์ตด้านท้ายมาให้นะครับและเป็นตัว V ตัว V นี่คือได้กล้อง360องศามาให้แล้วล้อแม็กจะแตกต่างจาก Legender นะเพราะว่าแม็กคันนี้ประมาณ18นิ้วภาษีพรบต่อให้ได้เป็นสีดำไมล์ 50,000 เท่านั้นนะครับ1,050,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 17,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับฟังก์ชันครบเห็นไหมได้ในเรื่องของชุดแต่งจัดเต็มมาให้นะครับโลโก้ ในเรื่องของกันศาสตร์มีให้ ผมชอบตรงนี้ครับด้านล่างนะฮะตรงนี้จะมีสเกิร์ตมาให้ คือ Leader เรามีเข้ามา 2-3 คันนะ แต่คันนี้มีแต่งสเกิร์ตมาให้หน้าหลังแล้วนะครับ น่าสนใจมากนะ น่าสนใจมากหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 โอ้โห 3 คันแรกก็เรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะครับ รถ 3 คันที่รีวิว 3 คันแรก มีทั้งตัว TRD Legender แล้วก็ Leader นะครับ TRD ก็โคตรสวยนะฮะ และคันนี้เป็น 2.4 รุ่น V นะครับ 2.4 V นะฮะ เป็นตัวปี 2018 นะครับ ราคา 829,000 นะ ถูกเลยนะครับ ผ่อน 14,000 นะครับ 829,000 บาทครับ ได้เป็นสีดำปี 18 นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 ทะเบียนสวยด้วย 608 คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 150,000 นะครับ แต่ว่าผมว่ามันสมเหตุสมผลกับราคารถที่จับต้องได้นะครับ สีดำเงาๆแบบนี้ชมเนี่ย ราคาเนี้ยผมมี 2 คันนะครับ คันหนึ่งนะฮะตัวนี้ 1517 ตัวนี้น่าจะเป็น 2.4V เหมือนกันนะครับ ราคา 829,000 เช่นเดียวกัน 2 คันเนี่ยก็คือเรียงให้ดูเลย 2 คันนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ จะได้ในตัวราคา 829,000 ปี 18 เช่นเดียวกันนะฮะไฟหน้าก็ได้โปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะ ไมล์150,000เท่ากันนะครับ สภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะฮะอยากได้คันนี้รีบเข้ามาจัด และอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอคันนี้ราคาไม่ถึง 300,000 ประมาณ 270,000 กว่าประมาณนี้นะครับ แต่นะครับเราชงสีภายนอกมาให้เบื้องต้นแล้วนะสำหรับตัวนี้ได้เป็น Fortuner 2.7 นะฮะ 2.7 เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ เครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็ติดฟิล์มให้ใหม่ ได้ในเรื่องของล้อแม็กครับ TE 37มาให้แล้วนะฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนครับ ตัวนี้ประมาณไม่ถึง 300,000นะฮะติดแต่ว่าติดในเรื่องของแก๊สมานะพี่นะครับ ถ้าใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันนะฮะและราคาจับต้องได้นะครับคันนี้สีทองนะครับ สีบรอนซ์ทองนะครับ น่าสนใจมากนะสำหรับตัวนี้นะครับ ได้ในเรื่องของยางอะไหล่มีให้ครบนะนี่โลโก้ Toyota โลโก้ Fortuner สีทองแบบนี้ นี่คือสภาพเห็นไหมคุณดูกระจกนะฮะด้านหลังแท้นะครับแท้นะครับ ดูจากโลโก้ Toyota ด้านข้างแท้อีกนะครับ ตรงนี้ก็แท้อีกนะฮะดูจากกระจกนะครับ ดูจากกระจกนะเห็นไหมแท้นะครับผมนะครับคันนี้นะครับ เดิมทุกบานด้วยเห็นไหมนะฮะ เรียกได้ว่าเดิมทุกบานรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเคาะไปสีบางเดิมมีทำเล็กน้อยนะครับรถปีประมาณปี 13 เนี่ยนะครับปี 12 13 รถเนี่ยอาจจะมีทำมาเล็กน้อย คันนี้เนี่ยได้เป็น 2.7 นะครับ แล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่าเครื่องยนต์เบนซินนะครับ มีแค่คันนี้คันเดียวนะ สนใจรีบทักมา ราคาไม่ถึง 300,000 พี่นะครับ แล้วมาอีกคันอีก 2 คันสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเอาตัว 2.8 นี้ก่อนแล้วไป Legender สีดำนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัว 2.8 นะฮะ ราคาอยู่ประมาณ 899,000 บาทนะครับ คันนี้สีดำเงาๆเลยนะครับ 99,000 บาทครับ รถปี 19 ไมล์140,000นะครับ แต่ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อ สีดำแบบนี้นะครับ ก็คือ 2.8 เราเหลือแค่คันเดียวแล้วนะคันนี้ก็มันจะคล้ายๆกับ 2.4 รุ่น V นะ แต่ว่าได้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ราคาก็จะเลยจะแพงกว่านิดนึงนะครับ 899,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 พี่ได้คันนี้ไป แล้วเราไปดูคันสุดท้ายกันนะครับ คันสุดท้ายเนี่ยเป็นตัว Legender ครับ สีดำเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ไมล์อยู่ประมาณ120,000นะพี่นะได้ในราคา1,100,000 บาทนะครับ1ล้านเอาขออภัย1,050,000 บาทนะครับ พี่ได้ Legender นะ Legender นี่คือมีกล้อง 360 องศามาให้รอบคันนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของล้อแม็กครับ ที่เป็น two-tone ปัดเงาขนาด 20 นิ้วนะครับ ราคาตัวนี้เท่ากันกับตัว Leader ที่ผมรีวิวที่ว่าไอตัวที่มีสเกิร์ตนะฮะ แล้วก็เห็นไหมแม็กนะครับ ไม่มีรอยปีนนะ ยางดันลอปนะครับ แล้วก็ปียางคันนี้นะฮะ เดี๋ยวหาให้นะครับ ปี 24 นะฮะ ปี 24 ใช้งานได้อีกยาวๆครับ ดอกยางแบบโคตรลึกเลยนะครับ ในเรื่องของจุดเชื่อมต่อต่างๆ เห็นไหมนะครับ ตะเข็บต่างๆ รูไฟต่างๆนะครับ ไม่มีการบิดเบี้ยวนะฮะ คันนี้ไมล์120,000ครับ ปี 21 นะ รถปี 21 แต่ยางปี 24 นะครับ สภาพช่องไฟดูจากภายนอกครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา เดี๋ยวให้ดูกระจกนะฮะ นี่เห็นไหมกระจกเดิมทุกบานนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับ ชัดเจนแบบนี้นะฮะ นี่ทุกจุดเลยนะครับ ทุกจุดนะครับ รวมถึงด้านหลังนะครับ รวมถึงด้านหลังนะ เดิมทุกจุดนะครับ นี่ เดี๋ยวปิดหน้าก่อนนิดนึงนะครับ มันนี่ฮะ มันจะมีโลโก้โตโยต้าด้านบนนี่คือเดิมนะครับ รถไม่เคยโดนชนมานะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีโลโก้โตโยต้าเหมือนกันนะกระจกนะครับ นี่คือ Legender นะครับ ปี 2021 สีดำคันนี้ยังว่างอยู่นะ ใครสนใจนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ผมครับ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับ หรือจะ add เบอร์โทรก็ได้เห็นไหมฮะ โลโก้โตโยต้าในกระจกเนี่ยชัดเจนทุกบานเลยนะครับ ชัดเจนทุกบานนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ใครได้คันนี้ไปยังไงก็ไม่ผิดหวังนะฮะ ไม่ผิดหวัง นี่คือ Legender ด้านข้างขอบต่างๆนะครับ ขอบต่างๆ ก็คือตรงช่องไฟต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นช่องไฟระนาบเดียวกัน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ใครสนใจนะครับ รีบเข้ามาจับมาจองคันนี้ได้เลยนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมอัปเดตให้เนาะ Fortuner ครับ มีทั้งรุ่น V ที่ปี 18 ขึ้นนะ หรือจะชอบเป็น 2.7 นะฮะ 2.7 ก็จะเป็นเบนซินล้วนแบบนี้นะครับ ราคาไม่ถึง 3 0 0 0 0 200,000 กว่านะครับ รวมถึงนะฮะ Fortuner Legender หรือ Leader นะฮะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นี่มี 8 คันนะครับ อัปเดตให้ดูแล้วทุกคันนะฮะ ใครสนใจนะ TRD ก็มีนะครับ หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ 0825713369 ได้เลยครับ หรือจะแอดไลน์มาก่อนเข้ามานะครับ ก่อนเข้ามานะฮะพี่โทรหาผมก่อนเนาะนะครับ โทรเข้ามานะฮะหรือส่งไลน์มานะครับ ขอแผนที่หน่อยนะ ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางเนี่ยพี่จะได้เซลล์ที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถลึกเรื่องรถจริงอย่างผมก็ได้ผมรีวิวทุกวัน แต่คนที่เขารอรับเบอร์ที่ลูกค้าโทรเข้าส่วนกลางครับเขาไม่ได้รีวิวทุกวันแบบผมนะครับ อาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถจริงแบบผมก็ได้นะครับ ใครสนใจอยากได้เซลล์ที่ตอบโจทย์นะฮะพี่ติดต่อหาผมเลยครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ โทร 0825713369 นะครับ แล้วเจอกันครับ